อัปเดตนะครับ เตาหลุม แต่บอกไม่บอกวันที่นะครับ เพราะว่าแอดมินเขาสั่งไว้ว่าห้ามลงวันที่นะครับ กลัวคลิป จะ <coughs> เขาเรียกอะไรอะเวลาเอาลงแล้วมัน ทำให้คลิป ถือว่าล่าช้าหรืออะไรเนี่ย มันมีปัญหานะครับ ในเรื่องของ YouTube แล้วก็ TikTok นะครับ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องดีกว่านะครับ อันนี้คือเตาหลุมนะครับ บางที่เขาก็เรียกเตาซิ่งนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยหลักการทำงานเนี่ยของเตาเนี่ยทุกชนิดเลยนะครับ ไม่ว่า จะเป็นเตา charcoal <coughs> activated charcoal เตาซูเปอร์ซัน เตา biochar เตาผี เตาดินอันนู้นนะครับ เตาดินหรือเตาดาด บางจังหวัดนะครับ ทางภาคกลางเรียกเตาดาด แล้วก็อันนี้เตาหลุม หลักการเหมือนกันเลยนะครับ ไม่มีอะไรแตกต่างก็คือใช้ <coughs> แก๊สจากไม้เนี่ย เวลาเราเผาไม้นะครับมันจะมีแก๊สคายออกมานะครับ ที่เรียกว่าควันนั่นแหละนะฮะ ควันนี้ประกอบด้วยอะไร CO2 คาร์บอนมอนอกไซด์คาร์บอนไดออกไซด์มีเทนไฮโดรเจน น้ำหลายอย่างนะครับ ผมจำไม่ได้ละเมื่อก่อนค้นหาอยู่นะครับ ทีนี้มาดูเตาเรานะครับเตาอันนี้คือ เนี้ยคือทางแก๊สนะครับ ทาง แก๊สแล้วก็ทางควันนั่นแหละทางควันแล้วก็ทาง ความร้อนนะครับ หลักการง่ายๆอันนี้ผมคิดว่าคนที่ออกแบบครั้งแรกๆเนี่ยเขาก็ต้องเอามาจากเตาผีนะฮะ เพราะว่าประเทศไทยนี่เผาเตาผีมันนานละนะครับ เตาผีก็เหมือนกันก็เอาไม้เนี่ยมาวางกองกองปุ๊บเอาดินทับตึ๊ดๆๆๆเรียง เป็น สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ยาวไป แล้วก็มี เจาะรูให้อากาศเดินนะครับ เดินแล้วก็ พอไปถึงปลายปุ๊บ ไล่ปิดไปปิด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 พอถึงปลายก็เรียบร้อยนะครับ สุกหมด โดย หลักการที่ว่านี้ก็คือ กึ่ง น่าจะเป็น <laughs> semi auto นะครับ semi automatic pyrolysis ก็คือไม่ใช้ออกซิเจน แต่ก็ใช้อะไรฮะ ก็คือให้มันสันดาปโดยที่ไม่มีเปลวเพลิงขึ้นมานะครับ อาจจะเป็น แดงๆเฉยๆนะครับ แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆเหมือนกัน อันนี้เดี๋ยวผมจะ อันนี้ผมก็ ไม่ได้ออกแบบเองนะครับ ก็เลียนแบบมันมีหลายหลายหลายรูปแบบนะครับไอ้เส้นทางเนี่ยการเดินของ ความร้อนแล้วก็แก๊สที่เกิดในเตาเนี่ย <coughs> นะครับ ของผมนี่จะทำแค่2รู นะครับ คือรูหน้าแล้วก็ รู ทางออกนะครับ เพราะผมใช้พัดลมในการช่วยไม่ยากนะครับ ในกรณีที่เขาทำรูหน้าเป็น2รู มีรูจุดไฟแล้วก็มีอากาศเข้าเงี้ย ก็คือใช้หลักการของธรรมชาตินะครับ เมื่อเกิดไฟปุ๊บเนี่ยมันจะมีเกิด pressure เกิดความดันขึ้นนะครับ จากเปลวไฟนะ มันก็จะไล่เรื่อยมา ทีนี้เดี๋ยวจะดูตอนเผานะครับ ตอนเผาเดี๋ยวเราจะเอาท่อเนี่ย น่าจะเป็น ข้างละ อันนี้คือความลึกประมาณ 80 เซน แล้วก็ความกว้าง100เมตร20นะครับ แล้วก็ความยาวนี่2เมตร40นะครับก็240 เซน 240คูณ80คูณ120นะครับ ทีนี้ก็เป็นปริมาตรของฟืนโดยประมาณนะ นี้เราคิดได้แล้ว เพราะว่าเวลาฟืนเข้าเตาเนี่ยแล้วเป็นถ่านเนี่ย ถ้าแบบสมบูรณ์นะ complete นี่คือ มันจะมีประกอบด้วยน้ำเนี่ย 70% พอเผาเสร็จปุ๊บเนี่ยจะเป็นเนื้อถ่านคาร์บอนเนี่ยประมาณ 30% ก็คือ 1 ตันเนี่ยมันจะได้ 300 โล อันนี้คือ complete นะ ในกรณีเราเป็นขี้เถ้าเป็นนู่นเป็นนี่ ก็เรื่องคือการ control การควบคุม อากาศในการเข้านี่แหละ เหมือนเตานั้นน่ะเดี๋ยวผมก็ต้องดู เพราะว่าเตานั้นใช้เวลาทั้งหมด 4 วันนะครับ <laughs> เรื่องถ้าไม่มีพัดลมนี่แย่เลยตัวนั้น ก็ เดี๋ยวต้องปรับปรุงนิดนึง ทีนี้ผมก็เอามาปรับปรุงตรงนี้ด้วยนะครับ ทำยังไงให้ทางเดินของความร้อนแล้วก็ควันเนี่ยมันสะดวกแค่นั้นเอง แล้วอย่าไปปิดทับมัน เดี๋ยว เมื่อกี้ถึงตรงไหน1 ตันได้ 300 โลนะครับ ทีนี้เราเฉลี่ยเนี่ยผมเคยทำเนี่ยคือผมทำได้ 27 โล270 โลเงี้ยในเผาเตาไอ้ซูเปอร์ซันนะ ก็นั่นแหละคาดเคลื่อนประมาณ20 10% 5% เงี้ยนะครับเขาก็คิดคำนวณดู ทีนี้ถ่านกระสอบที่ขายตามบ้านเนี่ยก็คือ 16 ถึง 18 กิโลเอา10 18 หารเลยเอาค่าสูงสุดหาร ออกมาก็จะได้ผลิตภัณฑ์ที่เราได้แล้ว แต่ไม้เนี่ยมันจะ ความชื้นมันไม่เท่ากันนะครับ อย่างไม้แห้งไม้อะไรเนี่ย แต่ถ้าคือเอาคิดคร่าวๆแล้วกัน ถ้าไม้สดเนี่ยคือ มันจะมีน้ำประมาณ 70% นะครับ ทีนี้ก็มันจะได้เนื้อถ่านเนี่ยไม่เกิน 30% อยู่แล้วนะครับ คิดง่ายๆนะครับ แล้วทีนี้เตาเนี่ยรูปแบบแบบนี้ แล้วความร้อนเนี่ยพอจุดไฟปุ๊บมันก็จะมานี่ มาปุ๊บแล้วก็ไหม้เนี่ยการเรียงฟืนเราก็ง่ายนะครับ ก็เรียงยังไงล่ะ ให้มันลุกมันไหม้นะ ก็เอาไม้แห้งเนี่ยไว้ตรงนี้นะครับ ไว้ตรงนี้ แล้วก็ด้านล่างนี่เป็นท่อนเล็ก ไล่มา ไล่มา ทีนี้อย่างทฤษฎีที่เขากล่าวไว้เนี่ย คือคนที่ทดลองเขาเผากันมานานแล้วนะ เขาก็บอกว่าไม้แห้งเนี่ยต้อง1 ใน 4ของไม้สด แต่ผมมองว่าอย่างเตานั้นนะผมก็ทำแบบนั้น แต่ปัญหามันคือมันติดช้านะครับ เพราะมันสดไงสดแต่บางสดเนี่ย ใช่ถ้าในกรณีไม้มันเท่ากันหมดนะผมไม่เถียง แต่ในกรณีของเรามีทั้งนี่ท่อนเบลเลอร์เนี่ยคือไม้แห้งนะครับหน้า10หน้า12เตาแบบนี้ก็คือดีตรงที่ว่าเราไม่ต้องมาเฝ้ามาอะไรพอมันติดแล้วก็ปล่อยเลย ไปทำอย่างอื่นนะครับ นั่นแหละเดี๋ยวเตา2เนี่ยจะทดลองผมว่าน่าจะ complete แล้วก็เผาขายแล้วทีนี้นะครับ ขายตั้งแต่เตาแรกแหละแต่ว่ามันยังไม่ complete นะครับ เดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยววันที่จุดเตา เดี๋ยวเลี้ยงไม้เนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูอีกทีนึงนะครับขอบคุณครับ